กด sub กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับรถดีๆมีมาเป็นประจำเรี่ยวแรงพละกำลังนี่ก็ยังดูแล้วห้องเครื่องสะอาดนะครับแข็งแรงเครื่องก็ท่าทางจะอึดทนน่าดูเลยทีเดียว ราคาแบบนี้นะครับสภาพแบบที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับถ้าได้ไปครอบครองนี่ผมก็ถือว่า คุ้มค่ามากเลยนะ กด sub นะครับกด sub กด sub เลยครับถ้ากด sub ยังไม่พอกดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ สภาพแบบนี้นะทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะใช้ติดต่องานก็ได้นะครับเลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับเป็นรถสภาพที่เรียกว่า ดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าชอบรถคันนี้จริงๆมันห้ามใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับก็สามารถติดต่อหาผู้ขายได้โดยตรงนะครับมีรายละเอียดข้อมูลทั้งรถและผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอหรืออีกทีหนึ่งก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ท่านสนใจก็มีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับถ้าไม่มีก็อยู่ในเนื้อหาวิดีโอเลย พวกรถหรูคู่บารมีเนี่ยนะครับมันก็ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีมันก็เบนซ์ใช่ไหมฮะ Volvo BMW Audi นะ พวกนี้คลาสเขาก็ทำมาแบบรถหรูอะรถมันราคาก็เรียกว่าตั้งแต่ล้านกว่าบาทขึ้นไปนะครับแต่เป็นรถยุโรปนี่ก็มี2 ล้าน3 ล้านนะฮะ ระดับรถหรูถ้าเป็นล้านกว่าบาทขึ้นไปก็รถญี่ปุ่นนะถ้ารถยุโรปมี2 ล้าน3 ล้านแล้วค่า maintenance ค่าใช้จ่ายทุกอย่างจะต้องสูงสูงคือรวยรวยคือของดีนะครับนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เรียกว่า เป็นที่ยอดนิยมด้วยนะครับแล้วก็อยู่คู่ คนไทยมานานนะคงทนถาวรนะครับ